โดยมากแล้ว พวกเขาจะจบลงที่การต้องตกอยู่ภายใต้คำสาปแช่ง
คุณกำลังฟัง By Grace Daily Devotions More Than Conquerors ยิ่งกว่าผู้พิชิต
วันที่ 24 กุมภาพันธ์ ไร้ตำหนิในพระเยซูคริสต์ เพลงซาโลมอนบทที่ 4 ข้อ 7 เธอช่างงามหมดจด ปราศจากตำหนิใดๆทั้งสิ้น
หลายครั้งเมื่อเรายังไม่ได้รับการรักษาให้หายโรค ยังไม่ได้รับชัยชนะ การรื้อฟื้นสู่สภาพดี หรือการอัศจรรย์สำหรับลูกของเรา เรามักมีแนวโน้มที่จะคิดว่า เป็นเพราะมีบางอย่างที่ผิดแน่ๆ เราบอกตัวเองว่า พระเจ้าไม่ผิดพลาด พระวจนะของพระเจ้าก็ถูกต้องไม่ผิดพลาด ดังนั้นต้องเป็นตัวเรานี่แหละที่ผิดพี่น้องที่รัก ถ้าคุณคิดว่าการอัศจรรย์ขึ้นอยู่กับคุณ คุณกำลังอยู่บนพื้นฐานที่สั่นคลอนแล้ว ในพันธสัญญาเดิมเราเห็นว่า สิ่งทั้งปวงจะเกิดขึ้นได้ ขึ้นอยู่กับการกระทำของมนุษย์ เป็นการเรียกร้องการกระทำจากมนุษย์ ส่วนของพระเจ้าคืออวยพระพรประชากรของพระองค์ แต่พระเจ้าจะอวยพรได้เฉพาะเมื่อพวกเขาทำส่วนของเขาแล้ว คือเชื่อฟังกฎเกณฑ์ของพระองค์ทุกอย่าง ถ้าประชากรของพระเจ้าไม่ทำส่วนของเขา เขาจะไม่ได้รับการอวยพร และยังได้รับคำสาปแช่งเข้ามาเหนือชีวิตของพวกเขาอีกด้วย โดยมากแล้ว พวกเขาจะจบลงที่การต้องตกอยู่ภายใต้คำสาปแช่ง เพราะพวกเขาไม่สามารถทำตามกฎเกณฑ์ของพระเจ้าทั้งหมดได้ พระเจ้าทรงทำให้เห็นว่า พันธสัญญาแบบนี้ มนุษย์จะไม่สามารถได้รับพระพรที่พระองค์อยากอวยพรมนุษย์ ความบาปผิดของมนุษย์ทำให้พระเจ้าอวยพรได้ยาก มนุษย์นั่นเองที่เป็นจุดบกพร่อง ในพันธสัญญาใหม่ ไม่มีส่วนใดที่มนุษย์ต้องทำอีกต่อไป นอกจากเชื่อและรับเอา พันธสัญญาใหม่แห่งพระคุณถูกทำขึ้นระหว่างพระเจ้าพระบิดากับพระเยซูพระบุตร ผู้ทรงไม่มีวันล้มเหลว และทรงสามารถรักษาพันธสัญญาได้อย่างแน่นอน พระเยซูพระบุตรทรงเป็นตัวแทนของมนุษย์ พระเยซูเป็นตัวแทนของเราทุกๆคน ดังนั้นในพันธสัญญานี้ เราได้รับจากพระเจ้ามากเท่าไหร่นั้น ขึ้นอยู่กับว่าตัวแทนของเราดีเพียงใด การเชื่อฟังของพระองค์สมบูรณ์แบบเพียงใด แน่นอนว่าพระเยซูทรงเป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์แบบและทรงเชื่อฟังอย่างสมบูรณ์แบบ ดังนั้นในพระองค์ พวกเราได้ถูกทำให้มีคุณสมบัติพร้อมรับพระพรทั้งหมดของพระเจ้า พวกเราแค่ต้องเชื่อและรับเอาเท่านั้น พระโลหิตของพระเยซูได้หลั่งออกมาเพื่อเป็นค่าไถ่ชดใช้ความผิดบาปทั้งหมดของคุณ เดี๋ยวนี้คุณเป็นคนชอบธรรมของพระเจ้าแล้วในพระคริสต์ ดังที่กล่าวไว้ใน พระธรรม2โครินธ์บทที่ 5 ข้อ 21 โดยการถวายบูชาเพียงครั้งเดียว พระองค์ก็ทรงทำให้คนทั้งหลายที่ได้รับการชำระให้บริสุทธิ์แล้วนั้นถึงความสมบูรณ์ตลอดไป ดังที่กล่าวไว้ในพระธรรมฮีบรูบทที่ 10 ข้อ 14 ขณะนี้ไม่มีจุดบกพร่องใดๆในคุณเลย วันนี้มารไม่มีสิทธิ์บอกคุณว่าคุณไม่สามารถได้รับพระพรเพราะคุณมีความผิดพลาดบกพร่องอะไรบางอย่าง ดังนั้นขณะที่คุณรอการอัศจรรย์ของคุณให้พูดว่า พระเจ้าไม่ผิดพลาด ถ้อยคำของพระองค์ถูกต้องไม่ผิดพลาด และฉันก็ไม่ผิดพลาด ฉันกำลังรับการอัศจรรย์ของฉันแล้วเดี๋ยวนี้
โดยการถวายบูชาอย่างสมบูรณ์แบบครั้งเดียวของพระเยซู พระองค์ทำให้คุณสมบูรณ์แบบตลอดกาล
ให้เราใคร่ครวญพระวจนะพระเจ้าในตอนนี้ และอธิษฐานขอบคุณพระเจ้าร่วมกัน
ข้าแต่พระเจ้า ขอบคุณพระองค์สำหรับพระเยซูคริสต์ที่ทำให้ลูกมีคุณสมบัติเพียงพอที่จะได้รับพระพรจากพระเจ้า ขออย่าให้ลูกเชื่อคำโกหกของมารที่พยายามทำให้ลูกฟ้องผิด ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า เอเมน